ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การอัปเดตของ Minecraft เวอร์ชัน Cave and Cliff Update Java Edition ตัว Snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นั่นเองนะครับผม ในเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ แปลว่าเราใกล้จะได้เห็น Pre-release หรือตัวเต็มนะครับผมกำลังจะถูกปล่อยมาในเร็วๆนี้แล้วนะฮะหน้าที่หลักของโมแจงตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการแก้บั๊กนะครับไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ตัวเกม หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ หรือ Cave and Cliff Update Part หนึ่ง มันสมบูรณ์ แล้วค่อยไปพัฒนาตัว หนึ่งจุดสิบแปด หรือ Cave and Cliff Update Part สอง ต่อไปนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่จะไปนะครับ ต้องขอบคุณนะฮะ คอมเมนต์นะครับ มีคนแนะมาว่า เฮ้ยพี่ Amethyst Geode นะ มันไม่ใช่ Amethyst Geode นะครับ หนึ่งนะฮะ อันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาแก้ให้ผมไปจำโจทย์มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผม อีกอันนึงก็คือเรื่องการ craft นะครับ เรื่องโต๊ะ craft ก็มีคนบอกว่ามันอัปเดตมานานแล้วนะครับ อันนั้นก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ อันนี้คอมเมนต์จากเมื่อ ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้โมแจงอัปเดตมีการแก้ไขบั๊กอะไรยังไงกันบ้างนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูเรื่องแพะกันก่อนดีกว่านะครับผมโมแจงนะครับ ได้มีการปรับปรุงตัวแพะนิดนึงฮะให้มันมีประเภทของแพะที่ชอบ scream นะครับเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นแพะที่ชอบร้องเยอะๆ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเสียงแบบไหนมันถึงเป็นเสียงของแพะที่มันกรีดร้องนะฮะแต่เขาบอกว่าพวกแพะกรีดร้องเนี่ยแพะที่มันร้องเยอะๆมันจะมีอัตราการพุ่งชนสูงกว่าแพะปกตินะครับผมผมเข้าใจว่าแพะเนี่ยเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมไงมันก็เลยจะมีบั๊กเยอะนิดนึงนะครับผมเริ่มต้นจากนี่เลยดีกว่าครับเริ่มต้นจาก ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับคอแพะมันควรจะอยู่ตรงไหนครับคอแพะมันควรจะอยู่ตรงไหนครับทุกคนครับคอแพะมันควรควรจะอยู่ฝั่งไหนครับฝั่งนี้ถูกใช่ไหมครับแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนี่ครับ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทำไมอันนี้อันอะอะอะดูดูดูอันนี้นะอันนี้ตัวมันนะหัวมันต้องอยู่ฝั่งอันใหญ่นะดูนี่นะมันหันมาแบบโอ้พระเจ้าช่วยนี่มัน Satanic Ghost Ritual หรือเปล่านะครับโอเคหนึ่งนะครับสองคือเรื่องเอ่อ line of sight นะครับพอกด เอฟ สาม บี เนี่ยจะเห็น line of sight นะครับมอดทุกตัวจะมี line of sight ของมันเนาะก็คือมุมมองจากตาของมันนะครับผมเหมือนจะผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยมันจะสูงไปหน่อยเห็นป่ะมันเป็นจุดของหน้าผากนะครับมันหัวมันอะแล้วก็ทำให้ตำแหน่งของเชือกจูงนะครับก็ผิดไปด้วยนะครับเห็นป่ะเชือกจูงมันจะไปผูกเข่าแทนละนะครับอีกอันนึงก็คือลูกแพะนะครับลูกแพะเวลาเราเสกแพะมานะครับ ลูกของสัตว์ส่วนใหญ่นะครับ สมมุติว่าวัวอย่างเงี้ย เราสามารถจูงตัวแม่แล้วเดี๋ยวตัวลูกก็จะเดินตามนะครับ ไม่ว่าเราจูงไปไหนก็ตามนะ จูงไปชนตะบองเพชรได้ไหม แล้วตัวลูกก็จะเดินตามแม่มาชนตะบองเพชรด้วยกันนะครับ อุ้ยมันฉลาดมันไม่ชนตะบองเพชรด้วย แต่เจ้าแพะมันไม่เดินตามอะไรเลย ฉันบอกว่าฉันสามารถอยู่คนเดียวได้ ฉันโตแล้ว ฉันเก่ง และอันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือให้มองดูดีๆครับ มีอะไรแปลกๆ มีอะไรแปลกๆไหม มี skin นะครับ มันแปลกๆไป หูซ้ายกับหูขวามันเป็น คือจริงๆแล้วมันมีหูซ้ายสองข้าง <laughs> ของแพะนะครับ มันหูซ้ายสองข้างเหมือนกันเลย ไอ้จุดดำๆเนี่ย มันควรจะแยกออกจากกันใช่ป่ะ อันนี้หันไปทางเดียวกันนะครับ แปลว่ามันมีหูซ้ายสองข้างนะครับ พออัปเกรดมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มเดินตามตัวแม่แล้วนะครับ สำหรับตัวลูกเห็นป่ะ มันเดินไปไกลๆแป๊บนึงมันก็จะเดินกลับมานะครับ หาตัวแม่ แล้วถ้าเกิดเราลองลากตัวแม่ ลากแม่หนี แม่โดนลากหนีไปแล้ว อยู่นี่ไง ตามได้ไหม มันก็เดินตามมานะครับ มันก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับผม อันนี้หนึ่งอันเนาะ อันที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องหูมันดีกว่าไหม ปัจจุบันนี้มันมีหูซ้ายและหูขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันไม่ได้มีหูข้างเดียวอีกต่อไปแล้ว นิ่งๆได้ไหม หรือต้องเสก no no เอ ไอ จริงๆฮะ เอ่อ นี่ครับ นิ่งละ เห็นปะ หูซ้ายหูขวานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หูซ้ายหูขวาแล้วนะครับผม ต่อมาก็คือเรื่อง Satanic Ritual นะครับผม ที่คอมันบิดบิดเบี้ยวๆนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เวลานั่งเรือนะครับผม ก็หันซ้ายหันขวาได้แค่ ได้แค่แบบ ได้อย่างเหมาะสมอะไม่หันแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกแล้ว เก้าสิบองศาสิเออ แล้วก็ต่อมาคือเรื่อง line of sight นะครับผม ก็ตำแหน่งก็โดนปรับให้ต่ำลงมานะครับผม อยู่ระดับสายตาพอดีเนาะ ส่วนตำแหน่งของเชือกก็ใกล้เคียงมากขึ้นนะครับผม อยู่ตรงคอนะครับผม ใน สิบเจ็ด เอ นะครับ ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราโยนในตัว raw gold เนี่ยลงไปเนี่ย pigman มันจะสนใจนะครับ piglin ดิไม่ใช่ pigman นะครับ นี่ครับ แต่ปัญหาคือทางโมแจงลืมไปตัวหนึ่งครับ raw gold ครับ block of raw gold หรือว่าบล็อกถั่วของเรานั่นเองนะฮะ มันไม่สนใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะทุบจะวางจะโยนอะไรก็ตามนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นทองเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นในตัวเนี้ย อยู่ตรงนี้นะ หนึ่งตัวนะ นี่ทุบอันนี้นะ ปุ๊บ มันจะโกรธขึ้นมาทันที <laughs> ยิงเราเลย อันนี้ผมใส่รองเท้านะ พออัปเกรดขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นะครับผม มันก็จะรู้จักไอ้เจ้าตัว Block of Raw Gold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะสนใจนะครับ แล้วมันก็จะมาหยิบนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าผมไปทุบเนี่ย อันนี้ผมใส่รองเท้าทองอยู่นะ มันก็เลยเดินไปรอบๆมันได้โดยมันไม่โกรธนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทุบปุ๊บ ว้าว วิ่งตามฉันเต็มเลย เดี๋ยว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 ฉันเดี๋ยวนี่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 เอาเอานี่ไปอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้อันนี้ไปเออแล้วเลิกโกรธกันนะ เราดีกันนะอะไรประมาณนี้นะโอเคนะ เออ ง่ายๆนะครับโอ้โหโหโหมันโกรธอีก เจ้าตัว Deep Leaf นะครับ ใครจำได้นะฮะ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ bone meal ไปเนี่ย มันจะค่อยๆโตขึ้นใช่ไหม แต่ทีนี้ใน สิบเจ็ด เอ มันมีบั๊กอันหนึ่งครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราเอา small deep leaf มาวาง แล้วเราใช้ bone meal ปลูกที่ข้อล่างนะครับ ของ small deep leaf มันมีโอกาสที่มันจะหด เห็นป่ะ ต้นอื่นมันโตขึ้น แต่อันนี้มันหดนะครับ มันเป็นบั๊กนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะหดอย่างนี้นะครับผม เนี่ยหดอีกแล้ว เนี่ยหดอีกแล้ว เนี่ยหด นี่นี่ยาวขึ้น อันนี้ยาวขึ้น มาดูส่วนของเจ้า small deep leaf กันบ้างนะครับผม ตอนนี้นะครับ ถ้าเราปลูกที่ข้อล่างเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ เขาได้แก้บั๊กไอตัวนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปัจจุบันนี้มันก็จะไม่หดสั้นลงอีกต่อไปเนาะ มันก็จะมีแต่ยืดยาวขึ้นนะครับ หรือไม่ก็สองบล็อกเท่าเดิมนะครับผม ไม่หดไปเหลือบล็อกเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการตักน้ำออกจากตัว small deep leaf มันก็จะหายไปเลยแบบนี้นะครับผม ใน ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ นะครับ ทั้งสี่บล็อกนี้เป็น infest block นั่นเองนะฮะ หรือบล็อกที่มี silverfish สิงอยู่นะครับ และถ้าเราทุบเนี่ย silverfish จะออกมา ปัญหาคือใน สิบเจ็ด เอ เนี่ย ผมใช้มือทุบทีเดียวแตก ใช้มือทุบทีเดียวแตกทุกอันเลยครับ อันนี้ผมอยู่ใน Creative Mode นะ บล็อกอื่นต้องใช้เวลาขุดนะครับ หรือแม้แต่ Pickaxe ก็ตามนะ Pickaxe ก็ใช้ทีเดียวขุดเหมือนกันนะครับผม บั๊กนะฮะ มันถูกแก้ไขแล้วใน ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นะครับ ก็คือเราใช้มือทุบได้นะฮะ นี่นะครับ ใช้มือทุบได้ ใช้ Pickaxe ทุบได้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นตั้งนานแล้วนะครับ ผมก็ถูกต้องแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปึ๊บ ออกมาเป็น infested block นะครับ ใช้มือทุบ ใช้มือทุบก็ใช้ได้นะครับ สำหรับ Deep Slate ก็ออกมาเป็นอันนี้ ใช้มือทุบอันนี้ก็ออกมาเป็น Silverfish ใช้ Pickaxe ทุบก็ออกมาเป็น Silverfish นะครับผม นี่คือดอก Spore Blossom นะครับผม ซึ่งมันควรจะลอยอยู่กลางอากาศอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะวางมันใต้น้ำได้ด้วย ถึงแม้มันจะหลุดก็ตามนะครับ ใน ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ พออัปเกรดมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นะครับผม มันวางบนอากาศได้เนาะ แต่ใต้น้ำไม่สามารถวางได้เลยแม้แต่อันเดียวนะครับผม เห็นป่ะ ผมได้ยินเสียงคลิกผมไหม เออ นั่นแหละ ผมวางไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามันอยู่ใต้น้ำนะครับ และนี่คือ Light Block นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าอ่ามันมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบห้า เนาะตามความสว่างของมัน แล้วก็ texture ของมันจะมีแบบนี้นะฮะซึ่งก็เพิ่มมาสักพักหนึ่งได้แล้วนะครับ ทีนี้พออัปเกรดเป็น ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบแปด เอ นะฮะ snapshot ปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขมันใหญ่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะฮะ เป็นสีขาวเลยนะฮะ ศูนย์ ถึง สิบห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็แสงไฟนี้ก็จะมีความสว่างที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แต่หลักๆคือไอ้เรื่องตัวเลขที่มันใหญ่ขึ้นนี่แหละเนาะ มันเหมือนเป็น ทรี ดี ด้วยนะ มาดูส่วนของ Cave and Cliff Update Part สอง กันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ที่จะต้องใช้ Data Pack เนาะในการ generate map ออกมาเพื่อให้มีถ้ำส่วนด้านล่างที่เป็น Deep Slate นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัปเดต อ่า ที่จะมาตอนปลายปีนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สอง อย่าง นั่นก็คือเรื่องแร่กับเรื่อง Noodle Cave นะครับผม เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่านะฮะ จากที่เห็นก็จะมีแร่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ได้มีการปรับการกระจายตัวของแร่นะครับ หลังจากที่ได้มีการเพิ่มส่วนของอ่า large ore vein นะครับ หรือชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการ อันนี้ผม ผมก็โอเคนะ ผมเห็นด้วยนะ ชื่อว่าสายธารแร่นะครับผม ก็เอ่อ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เป็นชื่อที่เพราะดีก็หลังจากที่เพิ่มตัวนั้นมานะครับ มันเพิ่มให้เจอเหล็กกับเจอทองแดงง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยมีการปรับลดนิดหน่อยนะครับ โดยทางโมแจงก็ได้โชว์มาเป็นกราฟ ซึ่ง <laughs> ไม่ได้เห็นมานานมาก ก็มีการปรับอยู่ สองสาม อย่างนะครับ ก็ปรับลดส่วนของเหล็กเดิมเนี่ย เหล็กดั้งเดิมเนี่ยให้มันน้อยลง เพราะว่ามีสายธารแร่แล้วไง copper ก็โดนปรับให้น้อยลงด้วยนะครับ เพราะว่าเหล็กกับ copper มีสายธารแร่ทั้งคู่แล้วไม่งั้นมันจะ โอ พี เกินไปแล้วก็เหล็กเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันจะมีระดับล่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเหล็กเนาะเขาก็ได้มีการเพิ่มให้ตัวเขาเรียกว่า small blob อันนี้ผมยังไม่รู้ชื่อภาษาไทยเขาเหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้มันอยู่แค่ด้านล่างถึงประมาณ y เดิมเป็นเจอตั้งแต่ y ลบหกสิบสี่ ถึง y ลบสามสิบสอง นะครับ ก็เพิ่มเข้ามาให้เป็นลบหกสิบสี่ จนถึง y บวกหกสิบสี่ เลยนะครับผมสำหรับเจ้า small blob อันนี้จากที่กราฟบอกมาเนาะแล้วก็เขาได้มีการแจ้งไว้ว่าตัวกระจุกแร่เนี่ย vein อันนี้คือเขาเรียกว่าหนึ่ง vein นะครับผม V E I N อ่ะเอออะไรประมาณนั้นเขาบอกว่าทำให้มันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่ม minimum size ของมันทำให้ตัว vein หนึ่ง vein เนี่ยมันเยอะขึ้นนะแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูต่อส่วนของ Noodle Cave กันดีกว่านะครับ ใครจำได้บ้าง Noodle Cave ที่มีการเพิ่มเข้ามาในอ่า snapshot ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ปรากฏว่ามัน มีการโผล่ขึ้นไปบนพื้นดินค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยตัดว่าโอเค ไอ้ Noodle Cave เนี่ยจะเจอแค่ตั้งแต่ Y ตั้งแต่ สามสิบ ลงมาเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันโผล่ไปบนพื้นดินเยอะเกินไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มความยาวของมันให้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ เหมือนพวกก่อนนี้มันจะมีเป็นกระจุกเล็กๆ กระจุกเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มีการเพิ่มให้มันมี ความยาวมากขึ้นนะครับ ไม่ตันง่ายๆนะครับผม ในส่วนของสายธารแร่นะครับ ก็ได้มีการประกาศออกมาว่ามันถูกปรับให้น้อยลงนะครับ โดยทางเฮนริกนะครับ ทีมพัฒนาเกม Minecraft นะฮะ ก็ได้ปล่อยคลิปออกมาโชว์ว่าเนี่ยดูสิไอตัวสายธารแร่มันขนาดเล็กลงแล้วนะ ไม่โกงเกินไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับผม ให้ดูกันเป็นคลิปแบบนี้เลยเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดหรือลืมตรงไหนไป ก็ฝากคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ถือว่าช่วยๆกันเนาะ แล้วก็ใครอยากดูอัปเดตถัดไปแล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยละกันเนาะ จะได้มาดูกันอีกในอัปเดตครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีมานะครับผม เอาล่ะ แล้วไว้เจอกันในครั้งหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ